อ่ะ คลิปนี้ก็ เรียกพี่น้องกินข้าวกินปลาด้วยกันนะครับ แกงหมูใส่มะเขือ ใส่เลือด ใส่หน่อไม้ดอง ใส่มะเขือพวง ใส่ใบกะเพราครับผม นี่ครับข้าวสวยร้อนๆซอยพริกน้ำปลารับรองว่ารสชาติเจ้มจนอีกแล้วครับท่านมา สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงเอ็กจะมาแกงนี่ครับ แกงหมูนะครับ หมูสามชั้นผสมหมูเนื้อแดงหรือหมูสะโพกนะครับ แกงใส่มะเขือกรอบนะครับ แล้วก็จะใส่นี่ด้วยครับผม หน่อไม้ดองครับผม ใส่มะเขือพวงด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นพริกแกงแดงหรือพริกแกงเผ็ดตลาดนะครับ ก็จะมีกะทิครับผม ไปครับเมนูนี้ เมนูข้าวหมดหม้อครับผมไปลงมือแกงกันเลยนะครับ แกงหมูใส่มะเขือครับผม เอาครับ ใส่กะทิลงไปนะครับ ใส่หัวกะทิลงไปครับผม ตามด้วยพริกแกงเผ็ดตลาดนะครับนี่พริกแกงแดงพริกแกงเผ็ดตลาดครับผม ถ้าอยากจะให้แซ่บแล้วก็ตำพริกหอมกระเทียมเพิ่มกระชายเพิ่มนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดไฟเบาๆนะครับ ก็ ตีพริกแกงให้ แตกนะครับ ให้มันเข้ากับกะทิครับผม เปิดไฟเบาๆก่อนนะครับไม่ต้องแรงเคี่ยวให้มันแตกมันก่อนนะครับ เมื่อพริกแกงเราหอมนะครับโอ้โหหอมจริงพี่น้องผัดกับกะทินะครับ แล้วเราก็ใส่หมูที่เราหั่นไว้นะครับ ใส่ลงไปครับผม เสร็จแล้วก็เปิดไฟสักนิดนึงครับผม แล้วก็ผัดให้เข้ากับพริกแกงนะครับ โอ้โหหอมจริงพี่น้อง พริกแกงตลาดนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเครื่องเทศถึงยิ่งเขาทำใหม่ๆนะครับหอมครับผม เสร็จแล้วนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับผมให้มันท่วมหมูนะครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่กะทิอีกทีนะครับ เสร็จแล้วนะครับปั้นนี้ก็เติมกะทิที่เหลือลงไปครับ ยังไม่หมดกล่องนะครับ อยากไว้อีกส่วนหนึ่งเอาไว้ตอนใกล้สุกนะครับ เราจะใส่อีกทีหนึ่งกะทิสูตรนี้นะครับก็เร่งไฟนิดนึงครับผม โอ้โหพี่น้องหอมจริงๆครับ เมนูนี้ชอบมากนะครับกินกับข้าวสวยร้อนๆใส่พริกน้ำปลาครับผม เป็นเมนูที่ อร่อยครับผมชอบกินกับข้าวสวยนะครับ อ้าวเดือดแล้วครับผม อันนี้ลุงแอ๊กเติมน้ำที่หลังครับเติมน้ำให้พอดีนะครับ ไม่ต้องเติมเยอะเท่าไหร่ เพราะบางทีกะทิเราข้นไปก็เติมน้ำได้ครับ เติมน้ำให้พอดีแล้วก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปครับผม อ่ะระหว่างนี้เราก็ปรุงได้เลยครับผมมะเขือกรอบมะเขือพวงยังไม่ต้องใส่นะครับเพราะ มันสุกไวครับผมเราจะไม่ให้มะเขือกรอบมะเขือพวงเละมากใส่ชูรสลงไปนะครับ ตามด้วยรสดีนะครับ นี่ครับรสดี น้ำตาลต้องตัดเล็กน้อยนะครับ เพราะเราแกงแบบนี้เรามีหน่อไม้ดองมันเปรี้ยวครับผม แต่แล้วแต่คนชอบนะครับ ไม่ใส่ก็ได้ครับผม ชูรสลงไปครับผมใส่หลายๆพี่น้องชูรสนะ ตามด้วยน้ำปลาครับผมสัก 2-3 รอบนะครับ เพิ่มความหอมความเค็มครับผม เสร็จแล้วก็เร่งไฟนิดนึงนะครับ หอมมากพี่น้องอู้สุดยอดจริงๆเมนูนี้ อ้าวรสชาติเราก็ชิมตามต้องการเลยนะครับเดือดแล้วเราก็เอานี่ครับ มะเขือกรอบลงไปพี่น้อง ตามด้วยมะเขือพวงครับผม อันนี้ไม่ต้องคนมากครับปล่อยเขาเดือดไปธรรมชาติของเขา นี่ครับพี่น้องโอ้โหทำไปทำมาเต็มกระทะเลยครับผม ลุงแอ๊กนี่ทำกับข้าวทีก็ทำเยอะนะเป็นอะไรเนี่ย
จ้า
โอ้โหคนแกง
แซ่บแซ่บแซ่บ ความแซ่บมาแล้ว
ปานีพาแซบนะครับ นี่ ครับเดี๋ยวเราปล่อยให้เดือดอีกสักหน่อยครับพอให้มะเขือใกล้สุกไม่ต้องให้สุกมากครับเดี๋ยวก็จะเอาเลือดลงนะครับแล้วก็กะทิที่เหลือลง เป็นลำดับสุดท้ายนะครับแล้วก็จะมีใบกะเพราครับผม เดี๋ยวปล่อยให้เดือดสักหน่อยนะครับ มะเขือใกล้สุกแล้วพี่น้องไม่ต้องให้สุกมากนะครับ เราก็ใส่เลือดลงไปครับผมนี่ครับแบบนี้นะครับ คนสักนิดนึง อ้าวเสร็จแล้วครับผมกะทิที่เหลือนะครับใส่ลงไปครับผมนิดนึง นี่ครับตามด้วยใบกะเพราครับผม ใครจะใส่โหระพาก็ได้นะครับแต่ลุงแอ๊กชอบใบกะเพราครับเพราะว่าเผ็ดร้อนและอีกอย่างหนึ่ง โหระพาไม่มีครับมีใบกะเพราคือไม่ได้ซื้อไปลักเข้ามาเหมือนกันครับผม นี่ครับโอ้ใส่หลายๆพี่น้องหอม เผ็ดร้อนครับผมแกงแบบนี้ใส่ใบกะเพรานะครับ พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ โอ้ยหิวเขาเด้อปะเนี่ย จะแซ่บหลายพี่น้องซอยพริกน้ำปลาข้าวสวยร้อนๆครับผม เนียนๆหมูกันเนียนๆพี่น้อง มะเขือกันเนียนๆมาเด้อมาเด้อแซ่บๆเหมือนกันครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ปิดแก๊สตักลงหม้อ แกงในกระทะนะครับแต่ว่าตักลงหม้อครับผม <laughs> โอ้ยพี่น้อง โอ้ยหิวเข่าวเด้อพี่น้องเอ้ยหอมอุ่ยหุย มาเตะหูดังแมบแมบลุงแอ๊กพาแซ่บอีกแล้วครับผม หอมกะทินะครับมันเป็นหอมกะทิหอมหมูหอมแบบหน่อไม้ดองกลิ่นน้ำหน่อไม้ดองมะเขือหอมกระทะหอมตะหลิวหอมหม้อหอมแก๊สหอมไปหมดเลยครับตอนนี้
หอมปานีด้วยป่ะ หอมปานีด้วยป่ะ
เหม็น
หี
<laughs> นี่ครับโอ้โหพี่น้องมาเด้อมาเด้อ อ่ะ คลิปนี้ก็ เรียกพี่น้องกินข้าวกินปลาด้วยกันนะครับ แกงหมูใส่มะเขือ ใส่เลือด ใส่หน่อไม้ดอง ใส่มะเขือพวง ใส่ใบกะเพราครับผม นี่ครับข้าวสวยร้อนๆซอยพริกน้ำปลารับรองว่ารสชาติเจ้มจนอีกแล้วครับท่านมา อ่ะคลิปนี้ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงแอ๊กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ ไปกินข้าวกันครับผม